คำใบ้ต่อไป
อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
คือหัตถาครองพิภพ
พี่เติ้ลตะวันเหรอ
โทรบอกนะครับโทรบอกนะครับพอดีว่าอยู่หน้าบ้านแล้ว เอ็มได้ยินหมดแล้ว มึงจะให้กูใบ้ทำไม
ตอนนี้อยู่ในบ้านกับใครคะเนี่ย
อยู่กับครอบครัวครับ
เคยไปทำอะไรที่มีความสุขกับโปรดิวเซอร์รายการนี้ไหมคะ
เคยครับบ่อยด้วยครับ บ้านร้อนชิบหายเลยครับตอนนี้
เคยไปรายการ The Masked Singer ปะคะ
เฮ้ยเขาเอาแต่ดังๆไปนั่นน่ะ
หนูทำมาสามซีซั่นอ่ะห้าสิบหกสิบ อี พี อ่ะไม่เคยโป๊ะเลย
จริงเหรอ
พี่คนแรก ร้องเพลงให้เราฟังหน่อยเพราะเราไม่ได้ฟังมาหกเจ็ดปีแล้ว ใจสั่งมาค่ะ
หากว่าเธอผ่านอะไรวะ